ผมนาวาโทวิรกมลสวนจันทร์ผู้บังคับกองพันฝึกที่1ครับทำหน้าที่เลขานุการกิจการประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหารนาวิกโยธิน สำหรับการบรรยายในวันนี้ก็จะแบ่งเป็น2 part ครับ part แรกครับดูโครงสร้างการจัดหน่วยนะครับแล้วก็ว่านาวิกโยธินคืออะไรนะครับมีขีดความสามารถมีภารกิจอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ซึ่งประกอบด้วย6ส่วนหลักๆคือ6ห้องนะครับไล่ตั้งแต่เป็นห้องนี้ครับเป็น ห้องพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่9และที่10รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ต่อ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับถัดไปก็จะเป็นห้องเครื่องแบบนะครับห้องอาวุธยุทโธปกรณ์ห้องยุทธการต่างๆที่ทหารนาวิกโยธินได้ปฏิบัติมาในอดีตนะครับรวมถึงห้องโถงซึ่งแสดงวิวัฒนาการของทหารนาวิกโยธินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นาวิกโยธินผมก็รู้สึกดีครับได้เห็นบรรยากาศ ได้เห็นการประวัติศาสตร์ ที่แบบว่าสู้รบกันมาอย่างยาวนาน ทำให้รู้ว่า นักรบนาวิกโยธิน นั้น กล้าแกร่งมีความสามารถด้านการรบมากมายครับทำให้เรารู้สึกฮึกเหิม
ดีใจครับที่ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ นาวิกโยธินครับก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของนาวิกโยธินครับ
ความรู้สึกตอนนี้หันหลายๆอย่าง เห็นทั้งยศหันทั้งอย่างหลายๆอย่างที่บ่เคยหันสักเตื้อครับแล้วก็มีภาคภูมิใจแบบอยากจะได้อย่างกับเขาพ้องครับ
รู้สึกภาคภูมิใจและดีใจมากครับที่ได้ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นาวิกโยธินครับได้เห็นประวัติศาสตร์ของ ทหารเรือและทหารนาวิกโยธิน รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ ในการเป็นทหารมากขึ้นครับผม
รู้สึก ดีครับก็ได้มีระเบียบวินัยแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงครับ
ความรู้สึกจากที่แตะกอนแบบเคยแบบเป็นคนที่แบบมีระเบียบวินัยกับตัวเองตอนนี้เริ่มมีระเบียบทุกอย่าง แล้วก็ ความรู้สึกจากที่บ่เคยออกกำลังกายก็มาออกครับ ได้ญาติหลายๆอย่าง จนมีระเบียบวินัยเป็นของตัวเองแล้วครับ
รู้สึกดีครับผม ได้ฝึกระเบียบวินัยครับ ได้ฝึกความกล้าครับได้ออกกำลังกายได้ฟิตร่างกายมากขึ้นครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย ผมได้รับใช้ราชการทหารครับเหมือนได้บรรลุเป้าหมายในการเป็นผู้ชายไทยครับผม
ในวันนี้ครับเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับที่ได้พาน้องทหารใหม่ หลักสูตรทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งผลัดที่ 3/66 นะครับในการมาศึกษาดูงาน ในวันนี้มาที่พิพิธภัณฑ์ นาวิกโยธิน ในการมาดูงานของทหารใหม่ในวันนี้นะครับทำให้น้องๆเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับ กำลังรบหลักของกองทัพเรืออีกหน่วยหนึ่งจะได้เห็นและได้ทราบถึงประวัติของ บรรพบุรุษที่เป็นวีรชนของราชนาวีไทย ที่ท่าน ได้ กระทำและอุทิศให้กับ ประเทศชาติและราชนาวีทำให้น้องๆเนี่ยมีความตระหนักรู้นะครับแล้วก็มีความรักชาตินะครับซึ่ง ในอนาคตน้องๆนะครับจะได้ปฏิบัติงานและ จะได้กลับมารับใช้ประเทศชาติต่อไปครับ
เทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นระเบียบวินัย ประชาชนภูมิใจ ทะเลไทยมั่นคง